ก็สวัสดีสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาตัดต่อเวฟร้อยยี่สิบห้า แอล วี ดี ให้ดูกันนะครับ ชมกันเลยครับ คันนี้จะเป็นวัยรุ่นอินโดนะครับ ท่อของเฮงสุพรรณนะครับหรือนาเฮงสุพรรณ ไปชมกันครับผม นี่ครับตัดท่อออกก่อนนะครับ ตัดออกไปแล้วครับคลิปนี้อาจจะเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะไม่ได้เป็นคลิปสอนนะครับคลิปสอนมีอยู่แล้วครับด้านล่างครับไปชมกันเลยครับ นี่ครับท่อเฮงสุพรรณนะครับ ท่อนาเฮงนะครับ ก็ลบออกไปเลยครับตามเหมือนเดิมครับเหมือนคลิปที่เคยสอนไว้ครับ นี่อาจจะเงียบๆต้องขออภัยด้วยนะครับ วัยรุ่นอินโดนะครับวัยรุ่นอินโด ลบคอท่อออกเลยนะแล้วก็เอาคอท่อ ไทเทเนียมมาใส่นะครับ นี่นะวัดระยะให้ตรงนะครับ ก็ลบไปเลยครับ ลบไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบแต่อยากให้เนียนๆนี่ครับท่อก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปาดเบาะนิดนึงนะครับ ปาดเบาะครับแล้วก็ยกกระจกนะครับ จะได้เป็นวัยรุ่นอินโดนะครับ แล้วก็จะวางเครื่องร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นเสื้อสร้างนะครับ นี่ครับเครื่อง เป็นเครื่องอะไรครับ รู้จักเม้นมาหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับวัยรุ่นร้อยยี่สิบห้านะครับ วัยรุ่นอินโดนะครับ ลบไปเลยครับลบไปเลย แล้วก็มาใส่คอใหม่นะครับให้มันตรงกับฝาสูบนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัดแต่งนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับโช้ค โช้คจะเป็นโช้คของชัยโยนะครับโช้คชัยโย ความยาวประมาณสองร้อยเก้าสิบห้านะครับ ใครอยากให้ผมตัดรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาเลยครับ นี่ครับโช้คของเราก็ใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย